เอาเลย
ปนุจัด วันไหน
สูบไม้ใส่สวนไผ่ครับผมพอดีเจอนายพราน อ่า พรานโตดครับผม สูบน้ำใส่สวนไผ่แล้วครับผมก็ว่าสิลังบอเอาปลานิ่นมาลงนะ ได้เอกตัวแล้วครับผมจาน
สอง
สองโอ้สองตัวใหญ่นะ
ปลา
ปลาปลาหยังปลาหยัง
ปลาหนึ่งก็ป้า คุณจัน
นุ่นจันบ่ไอ้ขาวๆนะ
เป็นป้า
เอาตัวนี้ดิปลาหยังนี่ ขาว ปลาขาวอีกอู้ปลาเข่งแม่บอกไงวะ
ทอดพูดเอาไปเก่ง้
โอ บาดเสียวพูด
ต่ำข่อยเจ็บเลย ตัวนี้แล้วนี่ปลาหลวด
นี่นี่ปลาปลาขาวไอ้เนาะ
ปลาเคยปลาหลวดนี่
ใคร
นี่
โอ้ออกใครเนี่ยมันผุ
ปลาหลวด
งุ่ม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 หูเงาเลย
อ้าว
หาวเนาะ
ไม่มีงุมรุ่นนี้เอาเหลืออีกอันนึงตัวนี้ ตายกูตาย สมพอเด้อเขาเอาแต่เพียงอันดูมันขืนเนาะ ใช่ไหม
นั่นดิของปลาสมได้เอาขึ้นมาได้
ไม่ใช่
สมัยเด่นสาเราอัน ไปบ้านพอตะเฮ คุดอูอยู่กับลวดน้ำอยู่
แต่ได้คิดตะเวนตกดินแล้วคำมืดเลยเด่น
เร็วแห้งคำแห้ง เนาะ
ลงเร็วอย่างนี้คนนี้
โอ้ ทุกมือนี่ทุ่มหนึ่ง
ผมนี่ยังบ่ทันมือได้หรอ เนาะ แต่คิดตะเวนมันลงเร็วอี
ขี่จะเป็นลงเร็วอ่ะ
โลกมันเปลี่ยนไปบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วคอยว่าปกติมันสิคำหนาหนาวเนาะ คำเร็วหนาหนาว แต่เบิ่งมันสิบอลพระจารย์
จับบ่
เอาไปโลดมันบอลนี่ดอก โอ้โห โอ้
เข้าไปน้ำนี้ ไม่ได้กินได้เจ้าซ่าไฟปัญญาได้ เออ
อืมจานได้ไข่มดแดงมาว่าจะไป อันนี้ครับผม แกงปลาพอดีเนาะจานเนาะ
นี่ วันนี้ต้มไก่เนี่ย
อุ้ยโดนน้ำโดนน้ำ มดแดงจะได้มากครับ ใส่รถไปก่อนพี่น้องผมหาอยู่หากินครับผม ล่างปลาโบ สูบน้ำใส่ อ่าลองน้ำสวนไผ่ครับผม สายกับโบหอดซ้ำ เดี๋ยวรอจานโตดกดไอ้ ใหม่แล้วครับ ขี่ที่เป็นกระโตกดินแล้วครับพี่น้องครับมากก็มืดตึ๊บหลดเนาะจะเป็นจังไดเวลาเปลี่ยนแปลงเร็วครับ มันมียาสีฟันนะโอ้ คืออยู่ นั่น ลงวบวบเลยจานนะมึงอ่ะเห็นไหมขี่ที่เป็นไหม ปึ๊บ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 เลยเห็นว่าไอ้ทึ่งเมฆไหม โอ้เร็วแห้งอีหลีฮะ
แล้วตอนไปไปอันหาดสุรินทร์ว่าว่าสิลงไปทาย
นานบอเราดันเห็นบอข้างๆเห็นเนาะนี่นี่นี่ ไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวกดซอยจานตัวก่อน เออพอได้เกียรติง่ายๆนี่ไหมครับพี่น้องเนาะ สูบไปแล้ว ได้แล้วสองตัวครับ ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินเท่ากับมีหมานบ่หมานเป็นธรรมดาแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นการล้างบ่อครับผมเพื่อที่ สีเอาปลา ปลานิ่น ปลานิ่นอ่า ปลานิ่นคือว่าปลานิ่นนี่ยังก็ ปลานิ่นแบบธรรมดาเฮาไหมบ่ได้แปลงเพศนะพี่น้อง เอามา เลี้ยงให้มันออกแม่แพร่ลูก แต่ปลานิ่นแปลงเพศมันก็บ่ออกลูกเนาะครับเนาะเสียปลาคอออกให้หมดครับ มันสิมาบอนบางหัวมุมเหนือหลายยัน
ไหน หาที่ระบาดนี่ จังหวะนั้นเอา จังไร ผู้ขางมีแต่ป้าขาวเลยบอก
ปลาขาวหลาย
มากลางเลยนะ
เอาแล้วเต้บะ เอาเลย โอ้ สวย ห่าวเล่นวะจาน
ห้าวห้าว
เบิ่งจานแล้วห่าวครับ
ไม่ห้าวพูดนั่นนั่นนั่นตึ๊บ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 แล้ว
หาย คืออะไรมันปะ
แต่เป็นพระคอมาอยู่แท้ล่ะ
ถึงแห้งปะ
มาเป็นปะนี่ พระคอเหลือสองตัว ใส่ปลาคอ
บ่เห็นหรอ
มันตามมันตามหายเลยไหม บ่เห็นมาเลย ปลาคอ ปลาคอแท้
จอบบอลมันที่กัน
แต่พอนี่มันอยู่แล้ว นั่น
โอ้
โอ้ยปลาคออีหลี
ยปะโคเดี๋ยวจอบจอบ หัวมุมพุ่นแล้วครับวะเอาครับพี่น้องรอตับเบิ้งครับ ใหญ่เสียซื้อผ่านไปได้บาทหนึงนี่ โป๊ะฟังพอดีเลยแหละ พอเสด็จงุ่มเบิงปลาคอน้ำหน้า เออนั่นแหละติดเกลือมแล้วงุ้มมึงบ่ งุ้มบ่จัน งุ้มมึงเนาะ
อู้ยัง
นั่นปะ ป้ามั่งนี่แหมาใส่
นี่เฮียอยู่ทางไหน
ออกแล้วมั่งนี่
พี่เฮียอยู่
ออกแล้วมั่ง
นี่เขาโยนบอกไว้หนึ่งบ่โมเมนต์นะ
บ่บอกว่าไปไกลกว่านั้น
มาถือบ่นี่ปลาคอมันอยู่ข้างกลางนึงวะ มันต้องวานขึ้นกลาง ปลาคออยู่ข้างกลาง
หาเบิ่งอะไรเอ้า
หาวกันเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับครับ
มีแต่ปลา
คือแล้วคือแล้ว งุ้มมึงก่อนเด้อ คอยไปงุ้มน้ำ ขัดสู้ถูกแล้วค่อยว่ากัน
อันนี้นี่ไฟ
เฮ้ย
ไฟแล้ว
อู้เด็ดพี่น้อง ไฟแล้วไฟ
เป็นปลายังบ่ฮู้แต่เป็นปลานิ่นอยู่ไฟแบบ ปลาคอต้องแล่นหลอบด้วยเว้ย ว่าปลานิ่นเลยนะ เมนบ่คำของหลากเอาเลยเนาะ
เห็นปะ
ท่านงมตีนอยู่ เต็มเต็มเต็ม
ฟองขาดหลายคนมั้งวะ
แต่เขาฟองขาดอยู่
ทั้งพี่เด่นติดระบบ
เห็นแล้วเบิดละ ติดเดียวไปที่ตี แล้วมันซักหัวขวบไม่ไป
มันดวงแบบอาจารย์
ยากอยู่
ดวงดวง
คือปลาเนี่ย
ปลาบ่
บ่บ่ จักว่า ไปกินต้มเด้อ เนาะ เรียนหันเถอะเด้ เนาะ เรียนมันซักหัวขวบเลย เป็นบ่ ฮะ ไอ้เปิดใส่ ไม่จะเลิกแห้ง นะอะไรข้างกลางนี่ แต่ว่าคอขาด เฮ้ย โอ้ยแล้ว
พอแล้วบ่
บ่ ไฟ ลวงบ่ เมียนอยู่ข้างกลาง ปนิปนิตกใหญ่เลย
นี่บ่
นี่ไฟ
เดี๋ยวดูว่า
ไม่ตีนเห็น
นี่ไก่ มันได้ง่ายกว่าไหม เอาขึ้นเลยวะ
ปนิจัด
ไงบ่
เฮ้ย ปไหน
ไม่อยู่เห็นอยู่
เอาบ่
เอาเลยเนาะ
ไข่มันไข่เต็ม ปไหนบ่บ่ไข่ปไหน ไข่เบ้อ
ว่าในเร็วไหน
ตัวนี้นอนเลย นี่ พี่น้องอี ยกกระเฮอ อี อีอี
มันยังอยู่เห็นอาจารย์เนาะ
ฮะ
ยังอยู่เห็นอยู่ตัวนี้
เออ
เอาไข่ไปเลี้ยงเอา
โอ้ บ่ค่อยนี่ดอกไข่ปานไหน เห็นอีกวะ
บ่เลยเก็บเลย ดีวันบ่ฉีกแง
ฮะ
ดีวันบ่ฉีกแง
อุ้ย
วันไหนแห้งเลย
มันนอนอยู่เนาะ
เอามาทางกลางนี่มัน
หรือหรือหรือแงถึงบ่ ไปตัวเดียวเห็นตัวเดียว อยู่นี่
นี่ไปบ้านมึงนี่
ก็หลุดพอเดินใหม่
คือมึงห้างสูบ
ฮะ
ห้างสูบ
บอกบ่เขาดอกป่ะ
ตอนนี้บอกเขาดอกกับหัวกะโหลกเขามัน
กะโหลกไงแม่ จอมันเด้ จอมันยืด โอ้
บ่ยอมอันนี้ได้เนาะ
มันบอดทุกคนเด็ด น้ำหางใหญ่ป่าดิ
ปะคอมั้ง
คอ
โอ้หมานครับจาน
ก่อนอยู่แถวนี้ ปลาไหนตัวนี้ปลาไหนกับบอลเนี่ยปลาไหน
ข่อยต้มปลา นินบ่ถือว่าหันนะกับ
ปลานินนะ
กับปลาแดงๆไหม
แต่ตัวปลาสีแดงนะ
แมน
แล้วปลานินกับพ่อ
ฮะ
ผู้ใจตัวปลานินนะบ่
เคยต้มทุกสองตัว
ไหน
นี่ไหม เจ้าไปเมื่อนั้น บ่พ่อกระเจ้าวันเอาอีกเอา
บ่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 
เอา
เอามาต้นเอาตัวนี้มา
คอยดิ
เจ้าตัวนั้นนะ
แมน
เออสำนีก็รู้แล้วสำนีเขาก็อันนี้
ใส่มันแดงเต็มเลยเนาะ
เมียนเป็นสอง
โอ้สุดยอดครับจาน